น้ำส้มหกหมดแล้วเนี่ย มาเช็ดให้ฉันหน่อยสิป้า
นี่ เธอทำบ้าอะไรเนี่ย เทน้ำส้มลงพื้นทำไม
เอ้า ลูกแม่บ้านมาพอดีเลย มาช่วยฉันทำความสะอาดหน่อยสิ พื้นเละไปหมดแล้ว
เธอทำมันเลอะทำไมล่ะ จงใจแกล้งแม่ฉันใช่ไหม แม่ สวัสดีค่ะ
เอ้าฟ้าทำไมวันนี้มารับแม่เร็วล่ะเลิกงานไวเหรอลูก
วันนี้ไปคุยงานข้างนอกมาค่ะเลยไม่ได้เข้าบริษัท แล้ว แม่ล่ะคะคุณน้า
หยกทำกับข้าวอยู่ในครัวนะจ๊ะวันนี้ฟ้ากินข้าวด้วยกันนะเดี๋ยวไอซ์จะพาแฟนมาบ้านด้วย
นี่ไอซ์มีแฟนแล้วเหรอคะ เพิ่งทำงานได้แค่แป๊บเดียวเอง
แล้วฟ้าล่ะเมื่อไหร่จะมีบ้างโตมาด้วยกันแท้ๆนะปล่อยให้ไอซ์แซงมาได้ยังไงเนี่ย
หนูทำแต่งานยังไม่มีเวลาหาแฟนหรอกค่ะคุณน้า
เรื่องแฟนอะไม่รีบร้อนก็ดีแล้วแต่ว่าตอนนี้ว่างไหมไปซื้อของเป็นเพื่อนน้าหน่อยสิ
ได้สิคะ
งั้นไปกันเลยเนาะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
ยังไม่ทันได้แนะนำเลยนะ คนนี้น่ะป้าหยกเป็นแม่บ้านของไอเอง ไอเคารพป้าหยกเหมือนผู้ใหญ่ในบ้านเลย ป้าหยกครับแล้วแม่ล่ะ
คุณพาออกไปซื้อเครื่องดื่มค่ะ
อะไรกันคะไอซ์ใครเป็นแม่บ้านกันแน่เนี่ย ทำไมแม่คุณเขาถึงไปซื้อของเอง
คุณพาไปซื้อของใช้ส่วนตัวด้วยค่ะ ก็เลยเอายายฟ้าไปเป็นเพื่อน นั่นไงคะ มาพอดีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
ดีจ้ะ นี่น่ะเหรอแฟนไอซ์หน้าตาน่ารักดีนะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ เนี่ยเหรอน้องสาวไอซ์
นี่ไอซ์ไม่ได้บอกแฟนเหรอว่าเป็นลูกคนเดียวอะ
บอกแล้ว หยุดจำไม่ได้หรอว่าไอไม่มีพี่น้อง เมียฟ้าลูกประโยค แก่กว่าเรา2 ปี
ถึงอายุจะต่างกันแต่สองคนนี้ก็โตมาด้วยกันเลยนะ
งั้นเดี๋ยวหนูกับแม่ไปเตรียมอาหารก่อนนะคะ
จ้า ไอซ์พาหนูหยดไปนั่งเล่นก่อนนะแม่จะเอาของขึ้นไปเก็บ
ครับแม่ ไปหยดเราไปนั่งโซฟากัน
ไอซ์ทำไมไม่บอกกันก่อนน่ะ หลอกให้ไหวมั่วทุกที แล้วไหนฟ้าบอกว่าเป็นรุ่นพี่ เรียกแค่ชื่อเล่นอย่างเงี้ยนะ ดูสนิทกันจังเลย
ก็สนิทกันจริงๆเนี่ยเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็ก จะให้ไอเรียกฟ้าว่าพี่ก็แปลกๆ
และสนิทกันถึงขั้นเดินเข้าออกบ้านเวลาไหนก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ฟ้าเขาก็มารับแม่กลับบ้านทุกวันแหละ นี่สงสัยเลยเนี่ย ไปเตรียมตัวกินข้าวกัน
นี่ คุณแม่ให้แม่บ้านมานั่งกินข้าวร่วมโต๊ะกับเราด้วยเหรอคะ
ใช่จ้ะ กินด้วยกันแบบนี้ทุกวันแหละ
ดีจังเลยนะคะ คุณแม่ไม่ถือตัวเลย ข้าวเยอะไปนะ เอาออกให้ฉันนิดนึงสิ
ได้ค่ะ
เอาออกเยอะไป ขอเพิ่มอีกนิดนึงสิ ขอบใจ
คุณไอซ์ลองไข่พะโล้ดูสิวันนี้ฟ้าเข้าครัวเองเลยนะ
จริงเหรอครับ งั้นไอ้ขอยอมเป็นหน่วยกล้าตายคนแรกเลย
พูดเวอร์ไปไหมเราอะส่งจานมาเดี๋ยวตักให้
ไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวฉันตักเอง อุ๊ย หกหมดเลยอ่ะ ขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวตักให้ใหม่ก็ได้
เดี๋ยวแม่เอาผ้าไปเช็ดให้
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฟ้าจัดการเอง ทุกคนทานต่อเลย หนูไม่ชอบแฟนไอซ์เลยอะนิสัยไม่ดียังไงก็ไม่รู้ แม่รู้ปะตอนกินข้าวเมื่อวานอะเขาจงใจทำอาหารหก นิสัยแย่มาก
ไม่เอาน่ะฟ้า แม่สอนว่าไง ถ้าเรารู้ว่าเขาพาน่ะ เราก็อย่าไปยุ่ง
แม่จะยอมให้หนูถูกแกล้งแบบนั้นน่ะเหรอ คนบ้าอะไร รู้จักกันไม่ทันข้ามวัน มาทำนิสัยไม่ดีใส่ละ
สงสัยเขาคิดว่าเราเป็นแค่แม่บ้านมั้ง ก็เลยไม่มีความเกรงใจ
แม่ จริงๆแม่ไม่ต้องไปทำงานบ้านนะพาแล้วก็ได้นะ เราไม่ได้ลำบากเหมือนเมื่อก่อน ฟ้าเลี้ยงแม่ได้
แม่ไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆ แล้วอีกอย่างแม่กับนภาก็รู้จักกันมานาน ฟ้าอย่าไปใส่ใจเรื่องแฟนไอซ์เลย เราไม่ได้เจอเขาบ่อยๆ
ไม่รู้สิ ฟ้ามีความรู้สึกว่าต้องได้เจอกันอีกแน่ๆ แม่ เดี๋ยววันนี้ฟ้าพาแม่ไปกินชาบูนะ น่าเสียดายน้าพาเขาไม่ได้มาด้วยเนาะ
คุณพาเขารอกินข้าวกับลูกเขานั่นแหละ เห็นว่าวันนี้จะพาแฟนมาด้วย
นั่นก็ดีแล้วแหละที่เราไม่ได้อยู่กินด้วยอะ
ไปเถอะ เพิ่งออกจากบ้านไอซ์กันมาสินะ ดีเลย จะได้ไม่ต้องร่วมโต๊ะกินข้าวด้วยกัน
แล้วคุณไอซ์ล่ะคะ ไม่ได้กลับมาด้วยกันเหรอ
จะกลับไม่กลับ แล้วป้าจะอยากรู้เรื่องเจ้านายไปทำไมอะ
นี่ แม่ฉันก็ถามดีๆนะ พูดกับผู้ใหญ่อะไม่มีมารยาทหน่อยหรือไง
ก็แค่แม่บ้าน ต้องมีมารยาทด้วยขนาดไหนกันเชียว ที่ผิดอ่ะมันผิดตรงไหนรู้ไหม ฉันไม่เคยเห็นที่ไหนนะ ที่มีแม่บ้านมาตีสนิทกับเจ้าของบ้านแบบนี้
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกจ้า ป้าทำงานกับคุณพามานาน ก็เลยสนิทสนมกัน
ฉันไปถามป้าตอนไหนเหรอ ถึงจะต้องมาตอบคำถามฉัน ขนาดหน้าป้าเองอะนะ ฉันยังไม่อยากเจอเลย
ก็ช่วยไม่ได้แล้วแหละ ถ้าไม่อยากเจอก็นู่น ไปฟ้องนภาเลย ไปฟ้องเลย คุณแม่คะ แม่บ้านของคุณแม่เนี่ยมันคนระดับกับพวกเรา ไล่เขาออกไปได้ไหมคะ แล้วดูสิเขาจะทำตามที่เธอขอหรือเปล่า
นี่ อย่ามาท้าทายฉันนะ ถ้าฉันได้เข้าไปอยู่ในบ้านไอ้เมื่อไหร่ ฉันจะไล่เธอสองคนออกจากบ้านไปเลย
โอ๊ยกลัวจังเลย จะทำอะไรก็รีบทำหน่อยนะ แล้วดูสิว่าคนที่มาที่หลังอย่างเธอจะสู้คนที่โตมาด้วยกันได้หรือเปล่า ไม่แน่ ไออาจจะมีอะไรที่ไม่ได้บอกเธอก็ได้นะ ฟ้า
อินนี่
ไปกันดีกว่าแม่
หยก ฉันจะไปตลาดกับไอ้นะ
ได้จ้ะซื้อน้ำยาล้างจานมาด้วยนะใกล้จะหมดแล้ว
ได้จ้ะ ฉันจะรีบกลับมานะ เดี๋ยวถ้าฟ้ามาแล้วบอกให้รอกินข้าวด้วยนะ
ทำอะไรอ่ะ ทำไมช้าจัง
ขอโทษค่ะพอดีป้าทำงานอยู่นะคะ
แล้วไอ้กับแม่ล่ะ
ไปตลาดค่ะคุณหยดไม่ได้บอกไว้ก่อนเหรอคะว่าจะมา
ทำไมต้องบอกด้วย ก็นี่บ้านแฟนฉัน ป้าอย่ามาสอนรู้หน่อยเลย ไปเอาน้ำมาให้ฉันหน่อยไป
น้ำค่ะคุณหยด
ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ขอเป็นกาแฟนะ ชงแบบไม่หวาน แล้วก็อย่าให้ขมด้วย
ค่ะ กาแฟได้แล้วค่ะ
หืม ทำไมมันขมอย่างนี้เนี่ย
ก็คุณหยดบอกว่าไม่หวานป้าก็เลยไม่ได้ใส่น้ำตาล
ไม่ชอบอ่ะ เอาไปทำมาใหม่ เปลี่ยนใจแล้ว ฉันไม่เอาแล้วนะกาแฟ ขอเป็นน้ำส้ม แต่เป็นน้ำส้มคั้นสด แล้วก็ขอขนมด้วย หืม คั้นน้ำส้มภาษาอะไรเนี่ย ทำไมมันเปรี้ยวขนาดนี้ นี่เอามะนาวมาให้ฉันกินหรือเปล่า
มันไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นนะคะป้าชิมดูแล้ว
ฉันบอกว่าเปรี้ยว ก็ต้องเปรี้ยวสิ จะมายืนเถียงทำไม ไปเอาน้ำเปล่ามาให้ฉันกินเลย ฉันไม่กินแล้ว น้ำส้มหกหมดแล้วเนี่ย มาเช็ดให้ฉันหน่อยสิป้า
นี่ เธอทำบ้าอะไรเนี่ย เทน้ำส้มลงพื้นทำไม
เอ้า ลูกแม่บ้านมาพอดีเลย มาช่วยฉันทำความสะอาดหน่อยสิ พื้นเละไปหมดแล้ว
เธอทำมันเลอะทำไมล่ะ จงใจแกล้งแม่ฉันใช่ไหม แม่ แม่ นี่มันแก้วอะไรอะทำไมเยอะแยะขนาดนี้หยดใช้แม่ทำเหรอ
ใช่ ฉันเป็นคนใช้แม่เธอเอง และจะทำไม ป้า ยืนซื่อบื้ออยู่ทำไมอ่ะ รีบไปเช็ดน้ำส้มสิ
หยุดออกคำสั่งกับแม่ฉันเดี๋ยวนี้ แม่ฉันไม่ได้มีหน้าที่รับใช้เธอ
เอ้า ก็เป็นคนรับใช้ จะรับใช้ใครก็เหมือนกันแหละนะ
แม่บ้านที่เนี่ยดูแลเฉพาะคนในบ้านนี้เท่านั้น แต่เธอไม่ใช่นะ
นี่ แกกล้าว่าฉันเหรอ
หยุดนะ นี่ทำอะไรกันอ่ะ
ทำไมพื้นห้องนั่งเล่นมันเลอะแบบนั้น
คือหนูทำน้ำส้มหกนะคะ ก็เลยจะบอกให้ป้าเขาไปทำความสะอาด แต่ลูกสาวเขาบอกว่าห้ามใช้งานแม่เขา
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันไปจัดการเอง
แม่ไม่ต้อง นภาคะ ผู้หญิงคนเนี้ยจงใจแกล้งแม่หนู เขาหลอกให้แม่ชงน้ำให้ตั้งหลายอย่าง แล้วก็ไม่เอาสักอย่าง
ไม่จริงนะคะไอซ์ฉันจะไปแกล้งสองแม่ลูกนี้ทำไม เขาน่ะใส่ร้าย
แต่ฉันเชื่อสองคนนั่นนะ เพราะเขาทำงานกับฉันมานาน ฉันรู้ว่านิสัยเขาเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ใครทำอะไรก็รู้อยู่แก่ใจ แต่หนูไม่อยากมาเสียเวลากับเรื่องแบบนี้ จริงๆ หนูก็เข้าใจนะคะ ถ้ามีผู้หญิงอื่นอยู่ในบ้าน แถมสนิทกันแบบเนี้ย เป็นใครใครก็หึง นภาคะ ต่อไปนี้หนูจะไม่เข้ามาเหยียบในบ้านหลังนี้อีก ถ้าไม่จำเป็น ส่วนแม่ ถ้าอยากทำงานในบ้านหลังนี้ต่อ ก็แล้วแต่แม่เลยค่ะ
หยกทำงานที่นี่ต่อเถอะนะ อยู่เป็นเพื่อนฉันนะ
ก็ได้ค่ะ เห็นแก่คุณพาที่เชื่อใจฉันมาตลอด
ไอถ้าแฟนจะมาที่บ้านหลังเนี่ยก็บอกล่วงหน้าแล้วกัน ไม่ใช่นึกอยากจะมาก็มา จะได้ไม่มีปัญหากันอีก
ครับแม่
หยด ถ้าเราทำให้บริษัทเขาเซ็นสัญญากับเราได้ หยดจะไม่ได้แค่ผ่านโปรอย่างเดียวนะ พี่จะให้เงินเดือนหยดเพิ่มด้วย
จริงๆ ฉันก็แอบกังวลอยู่นะคะ โปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ ทำไมถึงให้ฉันเป็นคนดูแลล่ะ
ก็พี่เอาผลงานที่หยดเคยนำเสนอไปให้เขาดู เขาก็เลยเลือกหยดไง
อ้าวคุณหยดใช่ไหมคะ เดี๋ยวเชิญในห้องก่อนได้เลยค่ะ
ค่ะ
คุณฟ้าคะ คุณหยดที่ทางเรานัดไว้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเอาเครื่องดื่มมาให้ค่ะ
เอาชุดชงกาแฟมาด้วยนะมะเดื่อ เดี๋ยวพี่จัดการเอง อ่ะ แล้วก็ที่คั้นน้ำส้มด้วยนะ
ได้เลยค่ะคุณฟ้า
เออ เธอ คุณเป็น
สวัสดีค่ะคุณหยด บังเอิญจังเลยนะคะ ต้องขอบคุณคุณนิวเยียนะคะ ที่เอาผลงานของคุณมาเสนอให้ ทำไว้ดีเลยค่ะ หวังว่าครั้งนี้จะไม่ทำให้ฉันผิดหวัง ฉันยังไม่ได้อนุญาตให้คุณนั่งเลยนะ รอก่อนสิคะ
มาแล้วค่ะคุณฟ้า
ขอบใจจ้ะ วางเอกสารไว้เลย เดี๋ยวฉันดูเอง หน้าที่ของคุณตอนนี้คือ ชงกาแฟให้ฉันหน่อยสิ
ค่ะ คุณฟ้าคะ น้ำในกายังไม่ร้อนเลยนะคะ
อ้าว น้ำไม่ร้อนเหรอคะ เอาไปเสียบแล้วรอแป๊บนึงเนาะ ระหว่างนั้นก็คั้นน้ำส้มรอ ฉันหิวน้ำจะแย่ละ
ค่ะ น้ำส้มค่ะคุณฟ้า
มันเปรี้ยวจัง ฉันไม่ชอบ แล้วนี่น้ำร้อนยังอะคะ ถ้าร้อนแล้วชงมาได้เลยนะ
คุณฟ้าจะรับกาแฟแบบไหนคะ
ยังคิดไม่ออกเลยอะค่ะ ลองชงมาก่อนก็ได้ ถ้ารสชาติไหนถูกปาก ฉันจะเซ็นสัญญาให้เลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันรีบทำให้เดี๋ยวนี้เลย ได้ค่ะ กาแฟหมดแล้วนะคะคุณฟ้า ยังไม่มีสูตรไหนถูกใจอีกเหรอคะ
ยังอะ อุ๊ย กาแฟหก หยิบผ้ามาเช็ดให้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ทนเอาหน่อยว่าหยด เดี๋ยวถ้าได้ทำงานแล้ว ค่อยให้คนอื่นมาดูแลแทน
ไม่ต้องละค่ะ เดี๋ยวฉันนั่งได้เลย เดี๋ยวฉันจัดการเอง เพราะฉันเป็นคนทำเอง คุณมีอะไรจะบอกกับฉันไหมคะ
ฉันขอโทษค่ะ ที่เคยทำกับคุณ และก็แม่ของคุณ ตอนนี้ฉันสำนึกแล้ว
สำนึก เพราะกลัวไม่ได้งานหรือเปล่า หรือว่าคิดได้จริงๆ
คิดได้แล้วจริงๆค่ะ ถ้าคุณฟ้ายังไม่พอใจ ให้ฉันทำอย่างอื่นด้วยก็ได้นะคะ
ทีนี้เข้าใจความรู้สึกของฉันกับแม่หรือยัง คุณหยด ทุกอาชีพมีเกียรติและล้วนมีคุณค่า อย่าเที่ยวไปลดคุณค่าของใครแบบนี้อีก จริงๆฉันก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกนะ แต่คุณมาดูถูกแม่ฉัน ฉันยอมไม่ได้จริงๆ คุณต้องได้รับบทเรียนซะบ้าง
เข้าใจแล้วค่ะ ฉันขอโทษอีกครั้งนะคะคุณฟ้า แล้วก็จะไปขอโทษคุณแม่ของคุณฟ้าด้วยค่ะ
ฉันไม่สนหรอกนะว่าคุณสำนึกได้หรือว่าแค่กลัวตกงาน เพราะฉันมีคำตอบของเรื่องนี้อยู่แล้ว ฉันจะซื้องานบริษัทคุณค่ะ
จริงเหรอคะคุณฟ้า ขอบคุณมากเลยนะคะ
ฉันจะเซ็นสัญญาโดยมีเงื่อนไขข้อเดียวเท่านั้น คือคุณต้องเป็นผู้ดูแล และต้องดูแลจนกว่าฉันจะพอใจ คุณกับฉันต้องเจอกันไปอีกนานเลยค่ะคุณหยด ฉันคุยกับคุณนิวเยียร์แล้ว ไปทำเอกสารสัญญามาใหม่ แล้วเราคงจะได้เจอกันอีกบ่อยๆนะคะ
ค่ะ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
วันนี้ฉันจะแวะไปกินข้าวที่บ้านไอซ์นะคะ ถ้าไม่เกรงใจมากินด้วยกันก็ได้ค่ะ